สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุลากันค่ะเช้านี้มาดูน้องเสือ ทำอะไรนะนี่ค่ะ ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ ดูน้องเสือทอง นี่ค่ะ อยู่ในกอหญ้านี่แหละเอา อันนั้นน้องกวาง น้องกวางก็น่ารัก พี่ทองสี่พันก็น่ารักค่ะนี่ค่ะ กำลังกินหญ้าอยู่อ่ะ เอาไหนดูสิดูสิดูสิขยับสิขยับสิอ้าว มีใครกินหญ้าบ้างอ่ะ น้องกวางทอง กวางทองก็กินค่ะ พี่ทองสี่พันใช่ไหมลูก นี่ค่ะ กำลังกินหญ้าอย่างอร่อยอร่อย เข้าไปเลยเลยลูก นี่ค่ะ ชอบมากนะคะตรงน้องเสือเนี่ยดู อยู่ในกระบะหญ้าเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องโคมพันธุลกันขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ค่ะ มาดูน้องเสือทอง เสือทองเล่นหญ้าดูดูดู หาอย่างบนนี่เด้ หาอะไรไม่รู้ในกอหญ้าเนี่ย เอา ฝั่งเจ้าน้นก็น้องกวางทองเล่นหญ้าค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่ เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ จ้องคมพันตุลากันค่ะเอาลูกเอานี่อยู่ในนี้ เขาเล่นหญ้าแล้วค่ะ เอาตึงตึงตึงแต่ตึงตึงตึงอ่ะ สวยงามเลยค่ะ ขยับมาอีกขยับมาอีก เดี๋ยวดิ เล่นยอดหญ้าแล้ว พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ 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 คุณนายแสนสวย คุณนายแสนสวยค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ